ดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผมพี่ยุทธพากินครับพี่น้อง มามื้อนี้ได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับพี่น้อง บ่ได้เจอกันโดนครับพี่น้องคลิปยาวครับผม มาแซ่บๆน้ำผมคือเก่าคำแรกแข้งหมาครับพี่น้องไม่ต้องเว้าหลายครับผม ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผม โรยด้วยพริกป่นครับพี่น้องมาแซ่บๆครับคำแรกแห้งหมาคือเก่าพี่น้อง อืม เข้าท่าพี่น้อง ใส่ผักชีลาวกับขึ้นฉ่ายพี่น้องเอ้ย อืม ใส่พริกป่นหลายๆพี่น้อง หอมๆเลยครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมครับผม อืม พี่น้องว่าเออหือหาแม่งยัง มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อืม ตับปลาพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมันใส่กันนะ อือหือ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย อืม ผ่านผ่านพี่น้องเมนูนี่ครับผม อืม ต้มไปเปื่อยเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม ระวังกลางนิดหน่อยครับพี่น้อง สู่การสู่งานกับสู่สู่เก้าครับผมหานิ้วยมมือเก้าแล้วอย่าว่ากันครับพี่น้อง อืม ต้องระวังกลางนิดหน่อยครับผม อืม น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องเอ้ย เสียงรถดังรบกวนเก้าครับพี่น้อง คุณหานิ้วยมมันรถผม แนวเดี๋ยวนี้แซ่บน้ำมันรถพี่น้องเอ้ย มือเจะของกินผู้เดียวนะครับ ผักซีพี่น้อง อืม รถกันหลายหลายยามแลง อืม ครับสุดยอดพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ย สุดยอดกว่านั้นก็คือหานิ้วยมของผมนี่แหละพี่น้อง อืม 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 กลางพี่น้องเอ้ย แองเจอของดีแล้วพี่น้องตัวนี้ไข่ครับผม ไข่ปลาเด้อบ่แม่นไข่มันพี่น้องเอ้ย เละหมดแล้วล่ะครับ มามาแซ่บๆน้ำผมคือเก่าพี่น้องบ่ต้องเอียงหลายครับผม อื้อหือ ตับปลานี่ผมก็มักแล้วพี่น้อง ต้มเปื่อยหลายเนื้อเละไปแล้วครับผม อืม เขาทาคือเขาพี่น้องเอ้ย กินบ่สุภาพบ่จะว่าผมเด้อครับพี่น้อง อืม อืม เอาครับพี่น้อง ต้มเปื่อยโดนพดครับเนื้อปลาเละหมดแล้วพี่น้องเอ้ย สู่การสู่งานกันสู่ๆเด้อครับพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้กันครับผม เป็นโตมีค่าอย่างไรก็มีค่าเด้อครับผม พอแล้วพี่น้องเนื้อปลาเปื่อยครับ เฮ็ดโตมีค่าในก็มีค่าเด้อครับพี่น้องเมื่อแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องแซ่บคือเก่าครับคลิปนี้ก็ได้สวัสดีครับผม